โอเค ตอนนี้เรามาถึง
เจดีย์กาญจนาภิเษก
ใช่ ที่เขาค้อนะคะ อากาศเย็นสบาย ไม่มีคนเลย
If it wasn't for you, things that you do, I would be away. If it wasn't for you, things that you do, I would be away. If it wasn't for you, things that you do, I would be away. If it wasn't for you, things that you do, I would be away.
ฮัลโหล มาถึงทุ่งกังหันเขาค้อนะคะ วันนี้เรามาทะลุหมู่บ้านมาเลย เงียบเหมือนเดิม ไม่มีใคร มีแค่เราสี่คน อันใหญ่จุงเบย วิว
เจ็ดจุดห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป
เรามาถึงที่วัดผา
ขอให้ท่านพักอยู่บริเวณด้านนอกก่อน
ซ่อนแก้ว กันแล้วนะคะ วันนี้คนน้อยมากเหมือนเดิม
จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ
เหมือนทุกๆที่ที่ไปมานะคะเดินสะดวกมากเลย
จึงอนุญาตให้เข้าชม เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
โอเคเดี๋ยวไปไหว้พระกันค่ะ
ร้าน
เสร็จจากฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็เดินข้ามถนนมา ไหว้
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ค่ะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ สวยงามมาก นี่เรามากินข้าวเย็นกันที่ร้านเลอบรูมนะคะ ใกล้ๆ Wat Pha Sorn Kaew ค่ะ วิวดีมาก อืม เห็น Wat Pha Sorn Kaew ไกลๆนะคะ
อืม
น้ำแข็งรับไหมครับ
เอาไม่เอาค่ะวันนี้ไม่เอา
อืม
ไม่เอาน้ำแข็งครับ
อืม มีชาบูด้วยนะคะ เมื่อกี้สั่งผัดผัก ไข่เจียว
Celebrate นะ
กะหล่ำผัดน้ำปลา
แต่ว่าแต่มันไม่ค่อยมีคนมาจริงๆนะไม่ค่อยไหน
อันนี้เรียกผัด
ยอดฟักแมว
ยอดฟักแมว โอเค หมึก ผักงาม
ผัดไข่เค็ม
ผัดไข่เค็ม นี่แกงส้มกุ้ง
กุ้งเป็นกุ้ง
กุ้งจริงๆนะ
ตัวตัวใหญ่มาก
อืม
ไม่ใช่กุ้งแช่ช่องฟรีซนะคะ <laughs> ดูไข่เจียวนะคะ ใหญ่มาก อืม มาครบแล้ว
เหลืออย่างหนึ่ง
อะไรคะ
ไก่ต้มน้ำปลาอีก
เอาจริงเหรอ เรามีอีกอันนึงเหรอคะ
เราก็ลองไม่ไม่ให้ต้มมา
โอ้ยพี่โทรเปิดฝาให้หน่อย อุ้ย
อืม
กระแทก
ก็คือ
เหลืองเขียวเหลืองเขียว
สีสด
อืม
เนื้อไก่ไก่บ้าน
อืม
อืม
เน้นเน้นต้ม
อ่า วันนี้กินไปหลายอย่างเลย อิ่มมากค่ะ อาหารอร่อยจริงๆนะ เป็นแนวอาหารใต้นิดๆนะคะ ราคาก็ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท เย้ กินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้เขาเปิดไฟถนนมาแล้วนะคะ สวยมากเลยอ่ะ อยากให้มาดูด้วยตา อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วยค่ะ เย็นสบาย อ่า เราพักกันที่นี่นะคะ สิรินาที Khao Kho National Park นี่เป็นทางเดินจาก reception จนมาถึงห้องนะคะ จริงๆเขาก็มีรถรับส่งเป็นรถกอล์ฟเล็กๆมาให้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ ทางเดินมาห้องเรานะคะ เราอยู่ชั้นหนึ่ง วืบ เกาะดีๆนะคะ ถ้าเดินมืดๆเนี่ย <laughs> ลงไปอีกค่ะ ถึงแล้ว นี่ นี่ก็จะเป็นโซนห้องของเรานะคะ ก็มีห้องที่หนึ่ง สอง เดินถัดไป แล้วก็ห้องสุดท้ายโน่นจะเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ ก็น่าจะขนาด ห้าฟุต
หกเนาะนี่หกน่าจะหกฟุต
หกเนาะ น่าจะหกเนาะ นะคะ นี่ก็มีทีวี แล้วอันนี้ก็ทางเดินไปอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นประตูดำๆนู่นคือห้องน้ำค่ะ แสงไฟที่นี่ก็จะสลัวสลัวนิดนึงนะคะ นี่คือเปิด สองดวงนี้แล้ว สะอาดสะอ้านดีค่ะ แล้วข้างในเขาก็มีตู้เสื้อผ้าตู้ของกิน มี อ่ะ อ่ะ เปิด เปิดให้ดู อ่ะ มีพวกนี้นะ อย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้นะ แล้วก็มีตู้เย็นนะ อันนี้มีอะไร อันนี้ไม่มี เก็บของนะคะ ห้องน้ำก็ใหญ่มาก กว้างขวาง <laughs> มีที่นั่งด้วยนะครับ นี่ จริงๆอะนอนกันที่ Family Room ชั้นหนึ่งนะคะ นี่เดินมาชั้นสี่ ฮ่า เห็นดาวกันไหม พาโนรามามาก อันนี้ก็ คล้ายๆแบบว่าเป็นทางที่ รถขับพาเรามาเมื่อกี้นะคะ แล้วข้างบนนั่นก็คือ เป็นที่ที่เป็นแบบ รีเซพชัน ทานข้าว เช้าแล้ว อากาศเย็นสบายมากค่ะ ไม่มีหมอก <laughs> เพราะว่าหน้าหนาวมักจะไม่ค่อยหมอกเยอะนะคะ ถ้าใครอยากมาเขาค้อแล้วอยากเห็นหมอกเยอะๆ ต้องไปแบบหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ยอดอ่ะ
ว้าวลมแรงยังเอาอยู่นะลูก <laughs> โอ้โหสายมาเลย
เย
เย้้
Love me when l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 ove me. Oh, I need someone to love me. Oh, I need someone to love me. Oh, I need someone to love me.
กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว อาหารที่นี่ดีมากเลยนะคะ ใครชอบกินบุฟเฟ่ต์ตอนเช้า แนะนำ <laughs> อย่างมาก ใช้ของดีๆ อร่อยๆทั้งนั้นเลย